ใหม่ Nivea Super สิบเหนือกว่าด้วย Niacinamide Glow Active ซึมลึก สิบ ชั้นผิว ผิวใสใน ห้า วัน
ซื้อตั๋วออนไลน์จิ้มไปที่ลิงก์ครับ มือนี้คอยหาเวิร์นมือเลยไหมไอ้ ยังว่าอืม อ่าลิงก์ปักหมุดอยู่ข้างข้างหน้าเพจครับนะครับสำหรับแฟนคลับที่เขามาแล้วนะครับจะเข้ากลุ่มปิดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับเสร็จแล้วส่งสลิปไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับ บางนั้นสียากหลายอย่างนะครับส่งไปที่ที่เพจเลยนะเพจซื้อตั๋วออนไลน์เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็ซีดึงเข้ากลุ่มนะครับไม่เกินห้านาทีนะครับ รอบเก็บตกแล้วเนี่ย มีผู้ใดทักมาหลังเพจอีกแล้ว นะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเสร็จแล้วโอนเงินไปตามบัญชีที่ที่ทั้งเพจแจ้งเลยนะครับแล้วก็ แอดมินจะได้ดึงเข้ากลุ่มนะครับมีการตรวจสอบสลิปมีการตรวจสอบหลายอย่างนะครับก่อนที่จะดึงเข้ากลุ่ม ตอนนี้ในกลุ่มปิดก็หลายแล้วนะครับสำหรับ ในกลุ่มปิดนะครับซึ่งเป็น อี พี ที่ หลังจากจบ อี พี ที่เจ็ดนะครับหัวหน้ากาซีเศร้าเห็ดกลุ่มปิดนะครับน่าจะเป็น กลางเดือนหน้านะครับ อี พี ที่แปดอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนก่อนจะเปิด
ให้แชร์เข้ามา บ่มี
คนบ่มีไฟตัวนี้
คนบ่มีไฟ
เออคนบ่มีไฟ
พรุ่งนี้เวรใคร แรงแบบท่านยังไงเนี่ย ทานหมดนู่นอยู่ทานใส่ไม้อะ ก้อนสีดำอยู่ตรงเครื่องเสียงอะ ก้อนสีดำเออมากเลยมากเลย
ยินดีด้วยค่ะ กี่เดือนแล้วนะ อ๋อแบบ หัวตั้งหู
เดี๋ยวไปทานไปทาน
ฮะ แม่ติด
ไม่เป็นไร นี่มีมาแต่ ลำโพงอะไร ตัวนั้นตัวนั้นไม่เกี่ยวตัวใหญ่อะ มันวอลลุ่มเป็นวอลลุ่มไม่ต่างหาก
อ๋อ โอเคฮะ พูดใหม่
ฮัลโหล
เงินละ
ว่าไป
ฮัลโหลเทส บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บ้านนุ่นสแบง ตำบลคำเลียง ใครยังไม่มายกมือ เอา แบบไหน อันนี้เขาไปนะไม่ที่บอก
ซ้อมเสร็จกี่โมง เดี๋ยวไปเที่ยวตะวันแดง
วันนี้อรดีแบน ตะวันแดงสารคามนะครับ เอโอเขาได้ไหมล่ะ บุตรที่บุตรไปได้ลง
นะครับอย่าลืมซื้อบัตรในกลุ่มปิดนะครับ อี พี ที่เจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับจิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับที่แรกพีวิทย์วัดหัวนาบ่อยสิมาสวดมนต์นะครับเป็นซ้อนะครับมามาร่วมสวดมนต์ในวันนี้นะครับ เดินโดนซอสิมาวันนี้ซ้อมีงานที่ตะวันแดงมหาสารคาม
อันนี้ก็ไม่ได้ซ้อมเพราะว่า ก็ไปไลฟ์สด ช่วงนี้ก็หลากหลายอย่างเนาะ แลนหนาแลนหลังที่กันละที่เลยจะได้
นี่คนชมสองพัน
โอ้ยไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปแจมหรือเปล่าไม่รู้นะต้องรีบเข้ากลุ่ม เผื่อแต่งหน้าทันก็อาจจะได้เข้าไปแวบๆผ่านเดินผ่านกล้องนิดนึงนะคะ
งานพี่น้องซื้อบัตรได้ครับ
เออเออแมนแมน
จิ้มไปที่ลิงก์เลยนะครับ
คลิกไปที่ลิงก์เลยค่ะซื้อบัตรตอนนี้ยังทันอยู่นะคะ อี พี นี้เท่าไหร่หนึ่ง
ร้อยยี่สิบแปดครับ
ร้อยยี่สิบแปดบาท ก็ฝากทุกคนเข้าไปรอให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้แม่นกก็เต็มที่ไปนั่งดูละครก็สนุก วันนี้ก็ โอ้ยกะสี ไม่อยาก spoil เพราะว่าแม่นี่คือคือที่สุดแล้ว แล้วก็พี่บอยเองก็เต็มที่นะคะซ้อมร้องเพลงจนมา จนเราปวดหัว
ครับ
<laughs> แล้วก็เจอกันเพราะหลังจากปีเราจะบ่มีเราได้พอกันอีกเทียนประมาณวันที่สิบห้ายี่สิบหกก็กันซื้อบัตรก็เข้ากับช่วยทุกๆคนเหมือนกันนะคะแล้วก็ช่วยไทยแล้วก็องค์กรหมอลำใจเกินร้อยด้วยเช่นเดียวกันค่ะทีมงานทุกๆทีมงานเลยตั้งใจกันเต็มที่นะคะ
ครับ
โอเค
อืม
แล้วก็จะเดิน อาจจะแวบๆค่ะ
อืมขอบคุณซอครับ
จริงๆเราเราเริ่มในกลุ่มปิดกี่โมง
อ่าจริงๆกลุ่มปิดคือกำหนดคือหนึ่งทุ่มแต่ก็เลื่อนครับเลื่อน เลื่อนไปเป็นสามทุ่ม
อ๋อเป็นเป็น